ยมุเนสมาหิโตนะเนนะทัง
ครับพิธี นะพุทธาเทวาภิเษกพระสิวลี
นะสมาธิกินจิธรรมปิธรรมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัต
ที่ วัด ป่ามหาลาภบุญญาแสงวนารามนะครับ
ตุยังโพธเสโทปริวาน
อยู่ที่ปราจีนบุรีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับทั้งหมด
เยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมังสมา
4 รูปนะครับ มีหลวงพ่อเก่งตปะสัมปันโน
นะสโมนเวชติธรรมปิธรรมเม
วัดวังทรัพย์สระแก้ว หลวงปู่สมบุญนะครับนะหลวงปู่สมบุญ
รัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยโภคลาอัฏฐสัพพสัต
นะสำนักสงฆ์เขาพลอยฮะอยู่ ฉะเชิงเทรา 8 ริ้วนะครับนะพระอาจารย์ต้อมนะครับนะพระอาจารย์ต้อมหรือพระอาจารย์บุญธรรมนะครับ
จัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินายาสุขตาสสาวกาเน
นะ วัด นะ อุทยานธรรมสถาน นะ
นิมหาพันลานิอิธรรมปิสังเท
วัด นะ สถานธรรมเนี่ยนะครับ
รัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยโภคโย
นะอยู่ที่สระแก้วฮะแล้วก็หลวงพ่อรวย วัด ป่ามหาลาภบุญญาแสงวนารามนะครับ
มนัสสาคันเหนะเนกามิโนโกตมสาสนามิเตปฏิปตา
ครับนะภายในมณฑลพิธีเนี่ยนะครับนะได้อัญเชิญ นะภาพถ่ายฮะนะภาพถ่ายหลวงพ่อแฉ่ง นะศีลปัญญา นะวัดศรีรัตนารามหรือวัดบางพังจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านเป็นเกจิรุ่นเก่าของเมืองนนท์ที่ว่ากันว่านะท่านเก่งมากโดยเฉพาะนะพระสิวลีฮะ นะท่านเป็นนะ เจ้าตำรับนะพระสิวลีนะครับเนี่ยฮะนะก็มีพระสิวลีรุ่นเก่าเนี่ยนะ24 กว่านะก็มาประดิษฐานอยู่ในมณฑลพิธีด้วยนะครับ นะนี่ครับนะเป็นของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังฮะ นะท่านเห็นไหมฮะ
วาโมโรวาสมกาปเย
หลวงปู่สมบูรณ์นะครับสำนักสงฆ์เขาพลอย
เต อัตถิโลเกสีลกุณโโสใจอนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจกิริยามโนตรังอาวาจิตวาธรรมปรังสริ
ฉะเชิงเทราหรือ8 ริ้วนะครับ
ทิเนสัจจพลมวัสสายสัจกิริยามกาสหังสันติปัฏฐาอปัตตนาสันติปาทาอวัน มาตาปิตาจนิขันตังตอนเสสนมาตุสัตุมันตาสนิเล
หลวงพ่อรวยนะครับ วัดป่ามหาลาภบุญญาแสงวนารามปราจีนบุรีนะครับ
สตินมาตุสัพพพุทธานุกันติโนเวสโพสนมาตุนหาตกาสตปาสิโนนมาตุกกุสันทาสมาลเสนาปมาติโนโกนาสนมาตุพระมนาสมุเสมโตกาสปาสนมาตุเวปโมตาสสะปฏิอังเกลสัสนมา สติเรมโต จรณสัมปันนังพุทธังวันทามะโกต
พระอาจารย์บุญธรรมนะครับหรือพระอาจารย์ต้อมนะครับ
มันติ
พุทธอุทยาน
โพชังโก
สถานนะครับจังหวัด
สติสังฆา ธรรมานังวิจโยตถาวิริยามเปติปัสสติโพชังจตถาปเรสมาตุเปกโพจังคา
สระแก้วครับ
มุนินาสัมมเยนาโถโมคัลลานันจะกัสสปะกิลาเนโทกิเตติสวะโพจังเกสัตเตสยิเตจตัง
นะหลวงพ่อเก่งตปะสัมปันโน วัด วังทรัพย์ สระแก้วนะครับ
ทิตวาโรคาโมติสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพ เอกทาธรรมราชาปิเกลันเยนะพิปีริโตจุนทันเทเรนะตันเย
ครับวันนี้เสกพระศิวลี นะเหรียญ
ภาคาตินะ
ครับนะแล้วก็มีนะแช่น้ำมนต์ด้วยนะครับ
สา คโตเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาภาคาตินานาปิมเหสินัง หัตกิเลสาวปัตตานุปัตตธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโส
ครับนะรุ่นนี้มีแช่น้ำมนต์ด้วยนะครับ
โหตุสัพพทา ทยาสนากตาโพธาเทตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสพัง กราทโยนุปัตถวาอเสสัง ยันตัวนันตจินเตชะสาวสโตเมปฏิเตนะสทาสัมโพธปัญจเมจินปัญจลวันตังปิวิหารัน
ครับในพิธีนะฮะนอกจากนะอัญเชิญ นะรูปเหมือนของ หลวงพ่อแฉ่ง
มหิตเลตถาวาเรสุมา
นะ มาใส่พาน
เตเตมหาสุริ
ไว้ในมณฑลพิธีแล้วก็ยังมีภาพถ่ายของหลวงพ่อแฉ่ง
ตภาอิเจวมันโตสุพุตโตสุลังโขชินานุภาเวนะจิโตปัตถโวธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสัง
วัด บางพังจังหวัดนนทบุรีนะครับนะอยู่ในมณฑลพิธีด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยนะครับนะหลวงพ่อกวยพระเกจิอาจารย์
นุภาเวนะจิตังตรายโยสัต
นะชื่อดังในอดีตด้วยนะครับนะภาพนี้เนี่ยทางลูกศิษย์
จรามิทินปัญญเลติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเส
นะนำมาถวายให้กับท่านนะครับเพราะรู้ว่าท่าน ศรัทธา ใน นะหลวงพ่อกวย นะวัด
วิตายภาวิตายพหุเล
นะโคสิตารามค่อนข้างมาก
ยยานิกตายวัตุกตายอโนจิตายปริจิตายสุสมาลตัง
นะเหมือนกันนะครับนะนี่คือ นะหลวงพ่อกวย นะ วัด โคสิตารามชัยนาทนะครับนะหลวงพ่อกวย
ทสามิสังสาปาติกังขาหิ
นะภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่
เอกาทัสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโภสตินปาปะกังสุปินังปฏิ
ท่านนะปลุกเสกอยู่นะครับนะแล้วก็ ทางหลวงพ่อรวยเนี่ยก็นะจารอักขระยันต์ลงไปนะครับในภาพนี้นะครับ
สานัง โหติมนุสสานังปิโยโหติ
นะภาพนี้เลยเป็นภาพที่อยู่ที่นี่นะครับลูกศิษย์
มตาราคังทินาสอาคิวาวิสังวาปัฏฐังวาสมเนตุอารังเอกาสมาธิยติโมตวันโนเวปจิตสยสัมมุนโหตังกโรติโอตริอาปฏิเวกันโตพระมโลกุปโตโหติเมตตายภิ
นำมา นะนำมา ถวายให้ท่านไว้นะครับ นะภายในมณฑลพิธีตอนนี้นะครับนะ หลวงพ่อเก่งตปะสัมปันโนนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ หลวง ปู่สมบูรณ์นะครับ นะ นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับแล้วก็นะพระอาจารย์บุญธรรมพระอาจารย์ต้อมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วก็
เจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุลิกตายยานิ
นะหลวงพ่อรวย นะครับ นะหลวงพ่อรวยนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ
ยะอนุติตายะปริติกายะสุตมาลตายะอิเมเอกาทสานิสังสาภาติกันทติธรร้มโวจะภะคะวาอัต
เดี๋ยวผมจะให ไปดู นะเหรียญนะแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ที่มีภาพ
ติตังอภินันทนติ
นะติดไว้นะครับ
ธัมโมรัง
นะตอนนี้นะพระสงฆ์นะครับพระเกจิอาจารย์
อิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง
นะ โปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับ
เอเตนะสัจเจนะสุวัติ
นะหลวงพ่อรวยพระอาจารย์ต้อมนะครับแล้วก็
ตัวภูติโย
นะหลวงพ่อเก่ง
โมเรต
หลวงปู่สมบูรณ์นะครับนะพรมน้ำมนต์ที่กองวัตถุมงคลเหรียญพระสิวลีนะครับ
ตโย นัง วัติวัตโนเอ วัง หอยเจยัน อมิเตเตสะภะพุทธานัง
เอหิเอหิอัฏฐยะ อิติมิมานะมามิหะอิติจิตังนะกะลุงนะกะลังนะติวังปุมามุ
เอตังสุขโนสุมโหตุตตุเยตังพระมจาเรตุปตังกินังกายกรรมังวาจาปตังกินังปตัง ทิเตปตังกิโนปตัง นิกาตวันรปันตันเต โชคดีโชคดีโชคดีร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขธรรมากินเจริญรุ่งเรือง
หลวงพ่อ อวยพรหน่อยพ่อ
ก็ขอให้โชคดีนะโยมนะ
รวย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 
มีความจำเริญสุขภาพแข็งแรง
ครับ
คิดเงินให้ได้เงินเด้อถูกหวยได้เบอร์สาธุสาธุ
โชคดีโชคดี เอาเหรียญใน
ครับนะหลวงพ่อเก่งนะครับ
บาทน้ำมนต์เอาเหรียญน้ำมนต์มา
นะหลวงปู่สมบูรณ์นะ
เหรียญใน
นะ
บาทน้ำมนต์เดี๋ยวอาตมาจะให้บูชานะโยมนะ
92 นะแข็งแรงมาก
โยมเดี๋ยวอาตมาจะ เงินที่บูชา
นักลังนักลังนักติมัมปุมาม
ต้องเข้าไปนู่นดีกว่า
รวยรวยรวย
เข้าไปนู่น
รวย
เลยเข้าไปนู่น
พระอาจารย์บุญธรรมฮะพระอาจารย์ต้อมครับขอพรนิดหนึ่ง
อายุมั่นขวัญยืนขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อ
ดีโชคดี เดี๋ยวเข้าไปไหน
ครับนะพระอาจารย์ต้อมครับ
ในเดี๋ยวเข้าไปปมทำไม ในบาทน้ำมนต์อาตมาทำนะโยมนะ
หลวงปู่
แต่นี้มีข้อแม้ว่า
สมบูรณ์นะครับ
อาตมาบอกโยมไว้ก่อนว่า
สำนัก สงฆ์เขาพลอยอยู่ที่
เหรียญในน้ำมนต์นี้
ฉะเชิงเทราครับ
แล้วแต่โยมจะทำบุญ เงินที่โยมนั้นทำบุญในเหรียญแช่น้ำมนต์นั้นทุกบาททุกสตางค์อาตมาจะนำไปเป็นทุนทรัพย์การเรียนของเด็กบนดอย โยมนะเป็นทุนเด็กนักเรียนเพราะว่าวันที่3เนี่ยอาตมาจะไปแจก ทุนทรัพย์ ของเด็ก ดอยที่จังหวัดลำปางเพราะฉะนั้น ไปจังหวัดน่านลืมไป เพราะฉะนั้นที่ อาตมาบอกบุญโยมนั้นก็แล้วแต่โยมจะทำบุญนะ อย่าให้ต่ำกว่าร้อย น้อยกว่าพัน เนาะมันน้อย
เอาละ โอ้โหหนักเลย
นี่ไงไปนี่ไงเดี๋ยว
เป่าแล้วหนักเลย
หลวงปู่
ท่านโยมสมน้ำมนต์
นะหลวงปู่สมบูรณ์นะท่านนะเสก นะเหรียญแช่น้ำมนต์นะท่านคนให้นะ
มาแล้วนะท่าน นะ ที่อยู่
ก็จะมีเหรียญแช่น้ำมนต์นะ
ตัวให้อยู่ตรงนี้
เหรียญแช่น้ำมนต์
นี่เอาปัจจัยมาวางปัจจัยมาให้ เอาวางไว้ในเจ็ด จะได้เห็น เห็นกันจัดจัด มา อโมทนาสาธุอันนิยมอยู่อยุธยา200 เหรียญ200 เหรียญเนาะ200 บาท 200 บาทค่ะ โยมบอกนี่เลยโยมบอกอ้าวโยมพ่อ
เดี๋ยวจะออกมาทางนี้เลยนะครับ
ทำเยอะได้เยอะ
ทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อย